สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกุกกอกนะคะ
เอ่ย รอฟัง ฮะ
สวัสดีค่ะพี่ละวัน
เมื่อวานยังนึกถึงแม่ออฟอยู่เลยกะว่าจะโทรหาแม่ออฟบอกว่า ถ้ามาจำปาดงเมื่อไหร่จ้างใครก็ได้ตัดกิ่งชะอมมาให้หน่อย
โอ้เดี๋ยวแม่ก็มาอีกแล้วนี่จะพาสาวปานจะเอามาให้
นั่นแหละ เอามาเลยนะแม่ออฟเพราะว่าแต่ก็คิดทีนึงว่าเดี๋ยวก็ได้มา
เออ เพราะว่าเราจะได้พาน้องปานมาอยู่สาวปาน
จะจะเอากิ่งมาทำไมคะ
ปานจะมาเมื่อไหร่
ก็นี่แหละใกล้ๆยี่สิบสี่ยี่ยี่สามนี่
ปานจะมาใช่ไหมเออ
เพราะว่าจะได้พาน้องไปหาหมอที่อุดรไง
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้ว
ไปมาโดยเฉพาะเลยนะ อืม
แต่ว่าให้เขากินข้าวก่อนเนาะป่าเลี้ยงนะคะ
พอดีพ่อเปาว่าจะมีการไลฟ์สด
มันมีของกินอยู่แล้ว
ป่าขาป่า
วันนี้บอกบุญ
ไม่มีงาน
ก็เลยมาเนาะ
มันไม่ใช่ปัญหาหรอกเรื่องแบบนี้
แน่แน่
อ่ะ
ใช่ไหม
ๆเดี๋ยว
ใช่
อืม
เรื่องกินเรื่องใหญ่
อ่ะให้พี่
ที่จริงพี่ก็หล่อนะเนี่ยเวลา
ให้พี่นวัด
อ้าว
ยิ้มอะ
แจ้ง แจ้งเนาะเย็นนี้
เขาอ้าวบอกแจ้งตอนนี้เลยใช่ไหม
บอกเลย
ครับเย็นนี้นะครับ เราหกโมงเย็นนะครับสิบแปดนาฬิกาตรง ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาไลฟ์สดร่วมไลฟ์สดกันที่นี่ เราจะตั้งต้นพระป่าไปวัดโคกสมอนะครับ ที่นี่ทุกช่องนะครับ ฝากข่าวช่องที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ให้มาที่นี่ไลฟ์สดพร้อม ๆ กันนะครับ ช่วยกันหาเงินให้ได้เจ็ดแสนบาทนะครับ ฝากบอก FC ด้วยเนาะเพราะว่ากองบุญกองนี้มันกองใหญ่เพราะวัดเป็นหนี้อยู่เจ็ดแสน
เราไปทำให้เขาเป็นหนี้อยู่
นะก็เลยอยากจะจริงๆเขาเป็นหนี้ล้านสองก็ตอนนี้ได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วได้ไปเจ็ดห้าห้าแสนกว่าๆไปแล้วขาดอยู่อีกสักเจ็ดแสนนี่แหละนะครับ
เหลือเจ็ดแสน
เป็นก็ต้องบอกบุญไปถึง FC ทั่วโลกนะครับ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทั่วไทยทั่วโลกนะครับ ที่เป็นกระบอกเสียงเป็นเป็นอะไรช่วยกันนะครับ บอกบุญให้วัดโคกสมอนะครับ ช่วยกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ถ้าไม่ถ้าไม่บรรลุเป้าหมาย มันจะต้องมีครั้งที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่าจะครบนะครับ เราจะทำไปให้ครบกับทางที่วัดไปทำแล้วเราก็เป็นหนี้อยู่นะครับ ช่วยกันจนครบ ครับมีอะไรถามไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ
หรือว่าถามถามเหมือนนักการเมืองอะไรวะเนี่ยมีอะไรอีกไหมครับมีอะไรอีกไหมครับอะไร
ฟังอย่างเดียว
ถ้าถามเหมือนหน้าการเมืองใช่ไหมหน้าการเมืองก็ชูมืออย่างเดียวครับ
ชูมือถึงหัวแล้วก็ถามนะเวลาก่อนจะถามชูมือ
ชูมือนี่ไม่ไม่ใช่ถามนะครับ
ยกมือขึ้นเหนือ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 
FC ด้วยนะคะ
ชูมือ
ใบหู
ร่วมกันทำบุญนะ
ชูมือสนับสนุน
รายงานตัวด้วย
รายงานตัวด้วยชื่ออะไร มาจากช่องไหนครับ
อ่า อ๋อ
แล้วมาจากช่องไหนครับ อันนี้มาจากช่องไหน
โอ้ชี้นิ้วอย่างนี้ไม่กล้าโอ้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 โ
นะมาจากช่องไหนเนี่ยมาจากช่องไหน
น้องแอนทำนี่ค่ะ
ห
โอ้โหแฟนไม่เป็นลิอันนั้นทำไมหลายช่องอย่างคนนั้น
แอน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  อันนี้ช่องมนโอมด้วยค่ะ
อันนี้เป็นช่องเล็กๆครับมันโอม
ว่าจะไปเอาหน่อไม้หวานมาโปรโมทอยู่นะเนี่ย
เออ
ช่อง
ฮะ
ช่องใหญ่
เอ้
เดี๋ยว
นี่ช่อง
คนนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่นะ
จะให้ลองชิม
หน่อไม้หวาน
ตอนเนี้ยเนี่ยช่องเนี้ยเนี่ย
เออ เดี๋ยวไปเอามาให้ชิมนะ
เดี๋ยว
เนี่ยโอ้ดู
ไปทำอะไรมาครับ
ไม่ค่อยเห็น
ทีม
อ๋อเฉพาะพันธุ์นี้เหรอ
นี่ หน่อไม้ทุกชนิดเลยครับ
ไม่มี
ผักที่เป็นหน่อทุกชนิดมีกรดยูริกหมด
กินดิบก็ได้
อืม
พันธุ์เดียว
เลยนี่นะ
มีก็นิดกันนั่นแหละนั่นแหละที่เห็นปวดขากกอกโอ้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 ยโอ้ยกันอยู่นั่นแหละครับนั่นแหละ
ผมมัน
เออดูนะป้าออฟ
มันไม่มีพิษมีภัย
บอกว่ากินสดๆนะคะ
อ่ะ
กก
มันอร่อย
ไม่ต้อง
อกก็กินหน่อไม้ประจ
นะอย่าไป
ไม่ต้องผ่าน
ว่ามันอร่อย
ชิม
การต้ม
โอ
ยอดมันนี่
ไม่ต้องผ่านการแกงนะคะ
้ จะบอกถ้าวันหลังก็สะกิดกันก่อนที่วันหลังอะนี่ของของหลวงเองนะของหลวงเองนะบอก
สับมาแล้วกินเลย
โอ้กรดยูริกมันไปหมดแล้ว
เฮ้
ตัวของหนูเอง
เออก็มาจากสวน
เอาให้พี่นิดนึงเอานิดนึง
ชิมชิม
ไม่ได้จริงๆจะว่างั้น
กินสดเลยเหรอ
อ่ะเสือเสือมา สดที่ไหนต้มสุกแล้ว
โอ้โห อ๋อสุกแล้วคิดว่าสดสด
อ้าวเหรอ ต้มสุกแล้ว
มาใครจะชิมเนี่ย
นะดาดาชิมอันนี้เพราะว่าดา
ดาด้าก็ได้
ดาด้าไม่มี
ดา
เพราะพี่เสือถือสองกล้อง
ฟันจะไปชิมยังไงนะ
เอาก็ชิมตรงนี้ไง
ด้วย
เดี๋ยวจะให้พี่ละวันชิม
ได้หนูก็ชิมได้พี่
ไหนดาด้าเป็นยังไง
อันนี้แม่แกะให้
อนวัดหน่อยนึง
ได้กินได้หน่อย
พี่ละวันกินได้เลย
เอาหมดหัวเลยนะงั้น
เออ
กัดเลย
น่ะ มันกัดแล้วอ่ะ
โอ้นะฮะใครสนใจติดต่อช่อง
เออกัดเลย
กัดแล้วต้องกินให้หมดนะไม่กินหมดไม่ได้หวานไหม
แมวกกอกนะฮะ
หวานมากเลยค่ะ
อันนี้หน่อไม้
กลัวมันจะไม่พอ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
อืม
กลัวจะไม่พอกินนั่นสิ
ทุกท่านที่รับชมนะครับ
หน่อไม้อะไรอะ
หน่อไม้เพชรน้ำผึ้ง
หน่อไม้นี่เนี่ยสำหรับผัด
เพชรน้ำผึ้ง
หรือว่า
เออ
เพชรน้ำผึ้งชื่อก็เพราะเนาะ
ลวกจิ้มน้ำพริก
ชื่อชื่ออะไรนะลืมตัว
หวานเพชรน้ำผึ้ง
พี่
อืม
มันหอม
หน่อไม้บ่งหวาน
บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์
งาน
ใช่
เก้า
อืม เบอร์เก้า
มัน
ต้อง
เบอร์
หอมกรอบ
เบอร์เก้าด้วยนะเบอร์หนึ่งมันจะไม่หวานแบบนี้
กรอบหอม
เบอร์สามก็ไม่หวานแบบนี้ อันนี้เบอร์เก้า
พี่ละวันกินติดใจแน่นอนกินเล่น
หวานมากเลยค่ะ
ๆ เลยก็ยังได้นะนี่
ใช่
ทั้งหวานทั้งหอม
แล้วออกทั้งปีนะ
เหรอ
อืม
อืม
พันแพงมาก
เออ
เออ
แพงเหรอ
อันนี้แหละที่พี่นกน้อย
แพง
เบอร์เก้าเป็นพัน
ส่งมาให้ปู่
ทั้งหวานทั้งหอม
อ๋อ อันนี้เหรอคะจาก
ต้นพันเชื่อไหม
เออ
พ่อพ่อนิ่ม อันนี้จากพี่นกน้อยที่ส่งมาให้ปู่ก็เหรอ
ใช่
โอ
แล้วแล้วขายพันธุ์มานานต้นเท่าไหร่คะนี่
้
ต้นละร้อยครับ
อืม ไปตอบแทนเขาอีก
ร้อย ต้นละร้อยครับ
พี่นวัด
โก่ง
เอาต้น
ขาย
ราคา
เดียวค่ะ
พี่นวัดขายให้นะ
ต้นเดียวก็ขายต้นเดียวนั่นแหละก็จะเซาะแซะมาให้ต้นเดียว
ก็นั่นแหละเอาต้นเดียวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขยายพันธุ์เอา
เออ ก็มาขยายเอาเอง ขยายใครขยายมัน
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่า เจอเจอต้นละร้อยปุ๊บหนีเลย
โอ้จบเลยพอบอกต้นละร้อยเท่านั้นเองจบเลย
หนีเลย อุตส่าห์เอาต้นเดียว
จะให้ขายสิบบาทหรือไง
ไปละ
ตอนนี้รอก๋วยเตี๋ยวเนาะรอข้าวใช่ไหมพี่ค่ะ
อาจจะแพ้หนักแบบนานกว่าท้องครรภ์เดี่ยว
แอดชิดก็มาละ
อ๋อ
เป็นปกติ
อันนี้แพ้ แพ้แพ้นานไหมเนี่ย
ก็แพ้ตั้งแต่ที่รู้ว่าท้อง เอ้ยว่าติดเนาะ
อ๋อ
จนถึงแบบเมื่อ ที่แบบออกมาไม่ได้ ไม่ค่อยได้เดิน ไม่ค่อยออกมา ก็ถึงประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
อันนี้ขาวขึ้นหรือซีดเนี่ย
ไม่ได้ออกมาไง
เขาเรียกว่าใสใส
อ๋อใสๆโอ้นะคุณแม่
อืม
คุณแม่โอ้ดีใจน้ำด้วยครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เออเด็กตั้งสองคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ใสได้ทั้งสอง
ขอบคุณค่ะ เสียเส้น เสียเสียเส้นหรือเสียเส้น
เสียเสีย นะครับผมเออดีใจด้วยนะครับ
เริ่มดีเริ่มมีเหมือนกับว่า หมอเริ่มบอกว่าไม่มีเลือดออก แบบว่าไม่มีแผลข้างใน
อ๋อ
ที่มันเกี่ยวกับเลือดออกแล้ว แล้วก็เริ่มกินได้ขึ้น
อืม
แต่ก็ยังมีแพ้แต่ว่าแพ้น้อยลงก็เลยออกมาเดิน
อ๋อ
เดินเลย
เดินเล่นได้ อ๋อ ออกกำลังกายเยอะ
ไม่ได้
รอลุ้น รอลุ้น
ๆไม่ออกกำลังกายพอเท่ากับร่างกายตัวเองไง ก็ก็ตอนท้องก็หมอไอตอนไปฝากครรภ์ตต้นอ้อนะแม่เขาบอกว่าเออก็ไอหมอเขาบอกแม่เขาก็บอกว่าให้ออกกำลังกาย นิดๆหน่อยๆเออ
เออ นิดหน่อย
เออ ไม่ต้องเยอะ
เออ นิดหน่อย ได้อยู่นิดหน่อย
ผ่าจะผ่าหรือจะคลอดเอง
ไม่น่าจะได้คลอดเอง
ไม่น่าจะได้คลอดเอง
อืม
เออนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นว่าเด็กหน้าตาเป็นยังไง
เออ เหมือนพ่อแหละ
เหมือนพ่อนะ ไม่เหมือนแม่นะ
ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เขานั่นแหละ
ตกลงจะเหมือนใคร
เหมือนใครสักคนเนี่ยแหละ
เออโอเคครับ
มาถึงก็ชุ่มฉ่ำเลยนะคะฝนตกแรงเลย โอ้ อืม
มาเพิ่มไม่เป็นไรว่าจะพวกงาน
นี่นะคะโอ้สดชื่นเลย
มีเส้นอะไรบ้าง
มาเอาฝนกลับไปกกอกนะคะ เพราะว่าที่กกอกไม่มีฝนก็เลยอยากได้ฝนกลับไปที่กกอก วันนี้น่าจะเอาน้ำกลับไปที่กกอกแหละเต็มคันรถกลับไปเลย
งานงาน
อืมเย็นมาก นี่นะคะ แม่คำใสนะร้องเพลงสบายสบายแล้วฝนตก
ลาลาลา ลา มันชุ่มเย็นค่ะ เห็นลมพัดใบไม้ก็
ชุ่มเย็นหนูก็จะให้ตกที่กกอกอยู่เหมือนกัน
อ่า โอ้ยอยากให้ตกเมื่อคืนนี้ไม่ได้ตกหรอก
ไม่ตกตกก็ค่อยๆ
โอ้ย อันนี้ก็เพิ่งตกนี่แหละ
ว่าจะได้ก้านอื่นก็ไม่ได้ก้านสักที
เนาะก็เลยไม่ได้กินซากกะดีอ่าโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเอานี้ปิดก่อนนะคะ มาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วนะคะโอ้โหที่ขีดน่ะมันเป็นปุ้งขึ้นมาแล้วนะ
เปิดไฟเปิดไฟ
ใจนะ
ขีดอะไรขีดมดบ่แม่
โอ้
โอ้ขีดมด
เอาเข้ามาทำมา
นี่นะคะ
ต้องขีดไว้
โอ้ยฝนก็แรงแต่มาเลือกชุดด้วยนะคะ ที่พี่วารีนะคะ อุดหนุนแม่คำใสให้แม่ออฟมารับกับ
หมด
แม่คำใสนะคะ
รู้ไหมว่าหมด
มาเลือกแล้วพ่อนิ่มบอกว่ายกยอดให้แม่ออฟนะคะ
จ้า
เพื่อนเพื่อนบอกว่าให้แม่ออฟเลย
เออ เลือกเลย
เหมือนชัยชัยชาแนล
เลือกเลยจ้า นี่นะคะแม่ออฟก็จะเลือกนะคะ
เลือกตามสบายนะคะ
แม่ออฟก็จะเลือกแล้วหรอก
ก็คุณวาลีบอกว่าเลือกตามสบาย
นี่นี่นี่สวยไหม
สวย
ใส่กับสีขาว
ไปไปวัดไปวา
แมน
มาอีกแล้วนี่ก็ เนี่ยสวยเลย
เขาถึงนี่แหละมันจะมาใช้ประโยชน์
ไป
ใส่ไปวัดแม่ออฟ
แต่งงาน เออ อ่ะสูงเนาะเขาใส่กับส้นสูงเนาะสวยสวยจะได้ติดให้ละมั้ง
เอาอันนี้ขึ้นด้วยแม่ค่ะกางเกง
อืมถ้าเอานี้สองตัวก็เอาเสื้ออีกตัวหนึ่งหรือเอากางเกงตัวหนึ่งก็ได้เด้อถ้าเอาสองตัว
นี่
เอออืม
โอ้ผ้านิ่มมากเลยเอาไว้ใส่รำแบบเวลารำเดี่ยวรำอะไรก็ได้
เออรำหรือแต่งงานหรืออะไร
ไปวัดก็ได้
ใส่ไปวัด
ก็ได้ไปวัดเออ
ใส่ไปเอาบุญสวยนะนี่
แมน
สวยมากเลย
ค่ะนิ่ม
จะเอาตัวนี้กับตัวนี้นะแม่
จ้าแล้วก็เอาเสื้อหรือกางเกงอีกหนึ่งตัว
นะคะมีแต่ตัวสวยๆนะคะ
จะเอาเสื้อหรือเอากางเกง
แต่เอากางเกงนี่แหละ
แม่ออฟก็ชอบนะคะ
อันตัวนี้มาแม่
ชอบเป็นผ้าถุงนะคะ
อันไหนก็ได้ อันอยากได้อะไรก็ได้หมดเลย เอาเลือกหรือจะเอาเสื้อผ้าไทยหรือเอาเสื้ออะไรก็ได้กระโปรงก็ได้ กางเกงก็ได้กางเกงก็ได้กางเกงได้เออ
เออมันได้เยอะจังเลย
โอ้มันมาใหม่เด้
โอ้ย
ไม่ได้เอาขาสั้นขาแบบนี้ก็มีเนี่ย
โอ้กางเกงแพนเค้ก
แพนเค้กแบบแบบตัวนี้ก็มีแพนเค้กหรือจะใส่กระโปรงก็มี
กางเกงของไม่ได้ค่ะ
กางเกงอะมันอยู่ทางนี้ค่ะ
ไม่ใช่กางเกงเนาะ
เออเลือกได้เลยนะ
กางเกงก็งาม
เออเขาใส่ได้
เอากางเกงตัวหนึงก็ได้
แต่เราใส่ไม่ได้
โอ้กางเกงอันนี้มีส่วนนะคะ
ค่อยเอาแต่กางเกง
มีส่วน
ค่อยบัดบ่มักว่าใส่สิ้นปานใด
อ๋อยังไปใส่อยูเขาถึงก็งาม
เออไม่ออฟมาใส่คือ
เจ้าหนูใส่นะมันแบบว่า
มันสะโพกใหญ่เออ
ท้ายนะโอ้โห
มันสะโพกใหญ่
แบบว่าเขาว่าเห็นแต่ท้ายเด้อ
ตัวใส่สะโพกใหญ่ก็เลยเอาเป็นกางเกง
อ่าของแม่ออฟมันคนเขาเล็ก
อันไหนผู้สวยอันนี้ก็เฮ้ย
ตัวเข้มไหมออฟเข้ม
ตัวนี้บอกงาม
เออ เข้มนั่นแหละ
นะคะได้แล้วค่ะนะคะ
ไป ก็เอาไปแล้วนะคะนี่ค่ะ
นี่สวยนะคะนี่แม่ออฟได้แล้วสามตัว
ต้องเอาแบบแบบมียี่ห้อด้วย
นะของคุณวารีนะคะ
ขอบคุณพี่วารีมาก ๆเลยนะคะ ขอให้พี่วารีจงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง นึกหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ได้แล้วสามตัวนะคะ
ได้แล้วโอ้โหสวยมากเลย
ได้สามตัวเลย
จ้า
ต้องขอบคุณพ่อเปาและคนยกยอดให้คุณแม่
จ้าก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณ
ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวสมพรปากก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ